สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการ Who is King รายการที่เราเนี่ยนะครับจะนำ creature 2ตัว 2 สายพันธุ์นะครับมาต่อสู้ห้ำหั่นกัน โดยจะเลือกจาก creature ที่มีความใกล้เคียงกันหรือว่าอยู่ tier เดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็น creature ที่ได้รับการโหวตจากเพื่อนๆนะครับที่อยากให้เจ้า creature ทั้ง2สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับมาเจอกันมากที่สุด ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราได้เลือกนะครับ creature 2ตัว 2 สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆมาต่อสู้กันแล้ว แน่นอนว่าเจ้า creature ทั้ง2ตัว 2 สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่อยู่ tier เดียวกันนะครับแล้วก็ยังเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาและก็ลักษณะต่างๆ ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันอีกด้วยนะครับเพื่อนๆเจ้า creature ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆสาย PVP นะครับหรือว่าสายต่อสู้อย่างมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าผลนะครับของในคลิปวิดีโอนี้ creature สายพันธุ์ไหนนะครับจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วย แล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจ creature นะครับหรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยพร้อมจำหน่ายเพื่อนๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าไปที่หน้าร้านค้าของเราได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือก creature ที่เพื่อนๆชื่นชอบกันได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงฝากร้านกันเอาไว้ด้วยโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับไปดูการต่อสู้ของเจ้า creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้กันเลยดีกว่าครับก่อนที่เรานะครับจะไปดูการต่อสู้ของเจ้า creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูรายละเอียดของเจ้า creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากสายพันธุ์แรกนะครับเจ้า Kendyll นะครับเพื่อนๆ Kendyll เนี่ยเป็น creature นะครับที่มีค่า HP อยู่ที่ 7,000 แต้มนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 620 แต้ม ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 70 นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที หรือว่า 75 นาทีนะครับน้ำหนักตัวของเจ้า Kendyll นะครับจะอยู่ที่ 13,000 ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 33 แล้วก็ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 49 ด้วยกัน ส่วนเจ้า Ghartokus เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีค่า HP เนี่ยอยู่ที่ 7,500 นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 600 ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 70 นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 25 นาที หรือว่า 85 นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 22,250 ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 36 แล้วก็ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 45 ซึ่งพอเทียบกันแล้วนะครับเจ้า Ghartokus เนี่ยจะมีค่า HP แล้วก็น้ำหนักตัวที่มากกว่านะครับเพื่อนๆแต่ว่า Kendyll เนี่ยจะเป็น creature ที่มี damage หรือว่าความแรงในการกัดเนี่ยมากกว่าเจ้า Ghartokus เลยครับเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเป็นการต่อสู้แบบธรรมดานะครับเพื่อนๆจะใช้ damage จากการกัดเท่านั้น จะไม่มีการใช้ความสามารถประเภท Active Ability ใดๆเลยนะครับเพื่อนๆจะใช้เพียงแค่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวที่มันจะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติกันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าระหว่าง Kendyll และก็ Ghartokus เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ